ค่ะ เดี๋ยวเราอัปเดตเจ้ามอนสเตล่าที่เราเพาะเมล็ดเอาไว้นะคะ 3 เดือน เป็นยังไงกันบ้าง ก็มีงอก 2 ใบทุกต้นแล้วนะคะ เนี่ยเขาก็จะมา 2 ใบกันหมดแล้ว จะค่อนข้างโตช้าหน่อยนะคะ อันนี้เป็นใบแรกนะคะ ส่วนนี้เป็นใบที่2จะโตกว่า จะโตเร็วกว่าละ อันนี้น่าจะโดนแมลงแทะไปนะคะ มี2ใบแบบนี้แล้วนะคะ บางคนก็เลี้ยงได้2ใบไวกว่านี้นะคะ แต่ว่าของอ้อนมันมาออกใบที่2ช่วง เดือนที่2เข้าเดือนที่3อะค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเซตใหม่ อ๋อ อันนี้เซตแรกของเราเนี่ยมีคนอื่นเอาไปบ้างแล้วนะคะ ก็จะเหลืออยู่5กระถาง แต่เดี๋ยวก็จะเอาไปให้คนอื่นดูแลต่อแล้ว เพราะว่าเราจะเคลียร์ชั้นให้มันโล่งๆเอามาใส่ต้นอื่นต่อ ส่วนอันนี้เป็นที่อ้อนเพาะใหม่ในพีทมอสนะคะ มี5เมล็ด แต่ว่าเน่าไป1จะเหลือแค่4อันนี้เราเพาะไว้เมื่อวันที่4กุมภาใช่ไหม น่าจะเนี่ย 2 สัปดาห์กว่าๆงอกแล้ว ในพีทมอสมันมีสารอาหารนะคะ เขาก็อาจจะงอกได้เร็วกว่าในพวกกาบมะพร้าวสับขุยมะพร้าวพวกนั้นนะคะ แต่บางเมล็ดก็จะงอกช้ากว่า พูดยากนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะงอกให้เราหรือเปล่า เนี่ยเมล็ดเนี้ยปลูกพร้อมกันหมดแต่ดูสิงอกออกมาหน่อยเดียวเอง โอเคค่ะ ก็อันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการเพาะเมล็ดมอนสเตล่าในล็อตนี้นะคะ อัปเดต 3 เดือน ก็ได้เท่านี้ค่ะ